ชุดวิดีโอที่คุณจะได้รับชมต่อไปนี้ เกิดจากกมลสันดานส่วนตัวของผม ที่อยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่อง จนหล่อหลอมให้ผมกลายเป็นคนชอบเสือกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Ophaphoom Channel นะครับ อยู่กับพวกเรานะครับผมคนชอบเสือกนะครับ
อยู่กับพวกเรา คนชอบเสือก
วันนี้เสียงดังโวยวายมากไม่ได้นะครับ เรื่องราวที่เราจะพาทุกคนมาเสือกวันนี้อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม
ครับผม
เราจะพาทุกคนไปกราบไหว้ที่ถ้ำนาคาเพื่อขอพรด้วยนะครับอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ
ใช่ ภูลังกา
ภูลังกานะครับผม เรื่องพญานาคเนี่ยถือว่าเป็น
อืม
ความเชื่อที่เล่าขานแล้วก็สืบต่อกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับของชาวภาคอีสานเลย
อ่า ใช่ ใช่
และวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีของเรานะครับเราจะไปกราบไหว้ขอพรแล้วสถานที่แห่งนี้นะถ้ำนาคาเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะ
ใช่
เป็น unseen แห่งใหม่ของประเทศไทยเลยใครที่ชอบสายธรรมชาติแล้วก็ชอบสิ่งลึกลับเนี่ย
อืม อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยผมแนะนำเลยแนะนำให้ลองมาเที่ยวดูนะครับถือว่าสถานที่แห่งนี้สวยงามมากๆถามว่าเราสองคนเห็นหรือยังยังเลย
อืม ครับ อืม ยัง
ยังเลย
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเพราะดูจากโซเชียลแล้วแบบโห หินขนาดใหญ่ที่เขาเล่าขานกันมานะครับมีประวัติความเป็นมาว่าถ้ำนาคาเนี่ยก็คือพญานาคหรืองูยักษ์ที่โดนสาปให้กลายเป็นหินนั่นเอง
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่านะครับพญานาคนะครับซึ่งเป็นบริวารของเจ้าเมืองแห่งบาดาลเนี่ย
อืม อืม
ไปมีความรักสวาทกับมนุษย์ไง
อ้าว
ก็เลยโดนสาปขึ้นมาแล้วสิ่งสำคัญเลยครับผม
อืม
สถานที่แห่งนี้ครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือบึงโขงหลงเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคราชแล้วก็บริวารนั่นเอง
อืม ว้าว
ใครที่อยากมากราบไหว้ผมขอแนะนำเลย
มาที่นี่ก่อน
ชาวบ้านท้องถิ่นที่นี่เขาบอกว่าให้มากราบไหว้ปู่อือลือก่อนนะครับผม
ใช่
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น
อ่า
ก่อนที่จะไปถ้ำนาคาโอเคครับอย่าเสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้ปู่อือลือก่อนครับผมไป
อ่า ไป
เข้ามาเข้ามา
ให้รวยให้รวยรวยรวยทุกคนเด้อลูกหลานปู่เฮาเอาเว้าแน่ลูกเอ้ยเว้าแน่เว้าแน่เด้อพ่อใหญ่บ่จบแล้วสาธุ สาธุ ให้รวยให้รวยรวยรวยอายุมั่นขวัญยืนลูกเอ้ยสาธุลูกหลานปู่เฮา
ขอให้วันนี้ให้น้องๆทีมงานช่อง 7นะครับ มีความสุขกับการท่องเที่ยวนะครับ ก็ขอเอาความประทับใจความสุขตรงนี้ไปสื่อสารให้พี่น้องประชาชนเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่เรารู้จักให้กลับมาท่องเที่ยว และในนามในฐานะตัวนายอำเภอก็ยินดีต้อนรับนะครับ พวกเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ได้เลยค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับสู่บึงโขงหลงภูลังกาไร่ยาสวนนก น้ำตกสวนยาง เส้นทางเสด็จแดนครับ ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยววันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถ้ำนาคานะครับ อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับผมตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปแล้วนะฮะระยะทางประมาณ 1,400 เมตรนะครับผม1กิโลครึ่ง ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงได้ไหม ได้นะครับพี่
แข็งแรง2 ชั่วโมงครับ
แล้วสิ่งสำคัญที่นายอำเภอบอกเมื่อกี้นะครับใครที่ walk in เข้ามาไม่สามารถที่จะเข้าไป ที่ถ้ำนาคาได้นะครับคุณต้องโหลดแอป QQ มาก่อนนะฮะลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่อุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับนะถ้า walk in เข้ามาอดนะครับวันหนึ่งได้350 คน คุณลองลงทะเบียนเข้าไปนะฮะแล้วจะรู้เลยว่าคิวเต็มหรือเปล่าแค่นี้แหละง่ายๆอ่ะนี่วันนี้ผมไม่ได้มาแค่กับไอแมนนะครับรายการคนชอบเสือกของเราเนี่ย
นี้ครับให้ขอ
นี่
จะเอ ก็มาค่ะ
ครับผม
รัตนา
อ่ะจุดนี้จุดแรกเลยนะครับขึ้นมาไม่เกิน200 เมตร ขอพรเลยนะฮะ
เราจะได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอนะครับให้ท่านเปิดทางให้พี่น้องเรา น้องๆดาราช่องเจ็ดสีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้ขึ้นไปกราบสักการะนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามาตามแรงศรัทธาของพี่น้องเรานักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับขอให้ปู่ นะครับได้เปิดทางแล้วคุ้มครองรักษาปกปักรักษาพี่น้องเฮา นะครับให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วยเด้อสา
สาธุ
สาธุ ท่องเที่ยวปลอดภัย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ขอพรจุดแรกก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วคราวนี้ก็ขึ้นไปสู่ข้างบนครับจะใช้เวลาขนาดไหน
รัตนาไม่ไหวจะอุ้มขึ้น
ไม่อุ้มแล้วครับถีบลงไปครับ มีนางเอกมาด้วยน้องปูเป้น้องปูเป้นี่น้องแมน
สวัสดีครับผม
ไป ยังมีอีกนี่ นางร้ายนางร้ายครับ กชกรกชกร โอเค
มาวันนี้ก็จะเป็น2ช่อง
นี่ครับ
นี่มีพี่ปอนด้วยวันนี้
มีกุ๊กกิ๊กนะ
พี่ปอนหันมาหน่อย
ฮัลโหล ช่อง Ophaphoom Channel นะไปดูด้วย
ช่องฉัน
โอเคครับอ่ะ
ไม่ถ่ายแล้วดีกว่า มันจะลงมาก
ต้องมีสติทุกอย่างก้าว
ไม่ มันต้องรีบเดิน มันจะมืด
อ่ะ
เชิญเลยครับ
นี่นะครับทุกคนโอ้โหเป็นไง
สู้ค่ะ
สู้ไปสู้ไปไต่เชือกเป็นไงนางเอก ร้อยป่านะมาอยู่กับป่าต่อ
นี่ไงบอกเลยว่าเป็นรักธรรมชาติมาก
ใครเหนื่อยไอ้นี่ไม้ป่าเดียวกันครับผม
ใครเหนื่อยครับใครเหนื่อย
อ่ะ
ไปเริ่มเป็นลิงแล้วอ่ะไปทางนี้ไหม
สู้ๆนะปูเป้
ได้หนู
อ่ะ นี่อีกหนึ่งจุดทุกคนดูไว้นะครับ นี่คือภาพระหว่างทาง ก่อนที่เราจะขึ้นไปถึงจุดสุดยอดบนถ้ำนาคานะฮะ
สุดยอดนะ
ก็จะผ่านอุปสรรคแบบนี้แหละครับ
สุดยอดเหรอแมน
ใช่ครับผม
สุดยอดเป็นไงฮะ
ลุยกันต่อนะครับ อันนี้ step นี้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมฝากน้ำได้ไหมฮะ ปูเป้ระวังนะปูเป้
ขายาว
โอเค ระยะทาง 1,400 เมตร ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 300-400 เมตรได้
200 เมตร
200 เมตรเองเหรอพี่
200 เมตร
โอ้โห เพิ่งผ่านมา 200 เมตรเองนะเนี่ย
ไหวค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบลำบากที่สุดอะค่ะเพราะมันไม่ค่อยมีลม
อ๋อ ช่วงนี้คือเป็นช่องอับลมนะ ช่องอับลม
ช่วงวัดใจร่างกายเราก็ปรับสภาพด้วยค่ะ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง
โอเค ลุยต่อครับผม
วัดใจค่ะวัดใจ โอ้ยถึงแล้วค่ะ ยอดเขาหิมาลัย
ยัง 200 เมตรเอง ได้ยินอยู่เมื่อกี้ ดีๆดี
โอเค รอด
กระเป๋าได้ไหมเนี่ย
เออฝาก
พี่ลูกศรกระเป๋าแบบ พี่กิ๊กก็ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องกระเป๋ามาคุณไม่เชื่อผมเนี่ยดูดิ คุณกฤชกรดู
ในกระเป๋ามีอะไร
คุณปูเป้ฮะ
พกเยลลี่
ไปครับไปครับ ไม่เหี้ยดิ
เป็นไงสุภสิน
โธ่พี่ผมขึ้นมารอตั้งนานแล้ว
ขึ้นมาชิวเลยนะ
ปะโถ ผมไม่ธรรมดาหรอกผมออกกำลังกายผมเดินวันละ 4-5 ชั่วโมง
เดี๋ยวไปนั่งพักด้านบนนะครับ
อาทิตย์ที่แล้วก็มีคณะของดาราช่องเจ็ดและก็คณะททท.การท่องเที่ยว
ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึง 500 เมตรแล้วค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ คือมัน
1 กิโล
ใช่อีก1 กิโลเราไม่ได้เดินแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะหามโหมหาม เราไม่ได้แบบว่าเดินแบบว่าตลอดเรื่อยๆใช่ไม่ได้หักโหม
อะไรลูก
เราค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาเรื่อยๆเหนื่อยเราก็พักเดินไปเรื่อยๆค่ะ
แนะนำคนที่เขายังไม่เคยมาหน่อยถ้าเกิดมาต้องเตรียมตัวไง
แนะนำคนที่ยังไม่เคยมานะคะ อย่างแรกนะคะที่พกมาคือพัดสองคือยาหม่องยาดมนะฮะ
ยาดมใช่ไหม
พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ในการมานะคะใช่ต้องแบบ จะแบบสบายกว่านี้ เพราะว่ากิ๊กนอนน้อยกิ๊กรู้เลยว่าแบบร่างกายอาจจะยังไม่พร้อมแต่เราก็ค่อยๆไป
หนูก็นอนมาน้อยเหมือนกันแต่ว่าเพิ่งเก็บชั่วโมงตอนอยู่บนรถตู้เมื่อกี้
เดินทางมายากไหมที่นี่ ถ้าเกิดจะมาไงเนี่ย
นั่งเครื่องบิน
นั่งเครื่องบินมาลงอุดร
อุดรก็ได้นครพนมก็ได้ แต่เราลงสกลนครเนี่ยค่ะ
ถ้ามาสกลใช่ไหมเราก็จะมีสายการบินให้เลือกมากขึ้นด้วย แล้วก็จุดแวะพักแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอย่างนครพนมเนี่ยก็จะมีที่ไหว้พระอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆทุกที่อ่ะถ้าเราไปลงก็มีที่สักการะบูชาเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราตั้งใจมาที่ถ้ำนาคา
ไปลุยต่อทุกคน
สู้ๆค่ะ
สู้ๆสู้ๆ ทุกคนครับผมอยากจะบอกว่ามาที่ ถ้ำนาคานะครับ หินแทบทุกก้อนนะ จะเป็นเกล็ดหมดเลย ไม่ว่าจะอยู่กลางแจ้งหรือว่าในร่มดูครับนี่ โอ้โห สุดยอดมาก นี่แค่เริ่มต้นนะ ผ่านมาแค่800 เมตร เจอเกล็ดแบบนี้แล้ว สวยงามนะผมว่าสวยงามมากจริงๆ
นี่ฝนหมดแล้ว
สวยไหมกิ๊กเป้
สวยมาก สวยมาก สุดยอด
เหนื่อย
แล้ว
นิดเดียวจ้า นิดเดียวก็ได้พักแล้ว ชั้นสุดท้าย
เอาละครับอีก800 เมตรสุดท้ายเท่านั้นนะฮะนี่ครับผมผู้จัดการนั่งพักแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนรอกันเพียบเลยครับผมนี่ เพื่อนรอกันเพียบเลยฮะโอ้โห รอใครครับผม
ขอบคุณครับ
รอผู้จัดการเหรออ๋อ จุดชมวิวใหม่ทุกคนขึ้นมาต้องเช็คอินตรงนี้นะครับ จุดพักคนชรา
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
โอ้โหเป็นไงก็กิ๊กเป็นไง
หายใจไม่ทัน
สวัสดีครับสวัสดีครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ตัวผมเองว่าผมเหนื่อยไหมเนี่ย
จุดนี้แหละครับที่จะให้รีวิวให้
โอ้โหจุดนี้ทำไมครับพี่บันไดทำไมนะ
บันไดที่จิตอาสาสร้างขึ้นใหม่ครับ ที่จะให้สะดวกสบาย จุดนี้คือทางเก่านะครับ
ครับผม
ลำบากไหมครับ
ลำบาก
กับทางใหม่
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณจิตอาสามากเลยนะครับที่มาอำนวยความสะดวกให้กับ ทุกคนนะฮะที่จะได้ขึ้นไปสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
เชิญเลยครับ
ครับผมไปครับ ไปฮะ ผมต้องไปทางนี้ครับ
จ้า
ผมจะรอให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ย ทางตอนแรกเนี่ยมันลำบากขนาดไหนนะนี่
เดี๋ยวผมถ่ายด้วยนะผมถ่าย
คุณถ่ายมา
เนี่ย
อ่ะ
เป็นไง
โอ้โหนี่นะ พวกเขาคือไปทางที่สบายกันนะ
ใช่ผมมาทางที่สบาย
โอเคส่วนผม
ไปทางที่ลำบากซะ
ให้ดูว่าจิตอาสาเขาต้องเหนื่อยขนาดไหนต้องมาทำสะพานนี้นะฮะ เดี๋ยวกูจะถลายลงไปให้ดู โอ้โหเป็นไงทุกคนนี่
พวกนี้มาจากเงินบริจาคนะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้พวกผมนะครับก็ต้องรีบเร่งฝีเท้าในการเดินทางก่อนที่ตะวันจะตกดินนะครับเพราะว่าเวลาที่พวกเราขึ้นมาเนี่ยก็บ่าย 2แล้วถ้าเกิดชักช้าก็อาจจะมืดค่ำได้แต่ถ้าใครไม่ไหวเนี่ยก็ไม่ต้องเร่งนะครับเดี๋ยวจะเป็นลมเอา สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเห็นในการเดินทางไปยังถ้ำนาคานะครับก็คืออุปสรรคครับนี่เลยฮะ การต้องเดินขึ้นบันไดทางชันอะไรแบบนี้ การดึงเชือกนี่ครับดูครับเหมือนเข้าค่ายลูกเสือเลยครับทุกคน การปีนเขาไต่หน้าผาค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับต้องใช้ความระมัดระวังรวมถึงการขึ้นบันไดลิงด้วยสิ่งสำคัญเลยครับควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่มันสบายๆเสื้อยืดกางเกงวอร์มกางเกงผ้ายืดและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือรองเท้านะครับควรใส่รองเท้าผ้าใบรองเท้าหุ้มส้นมันจะได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วตอนนี้ครับทุกคนอีก400เมตรเท่านั้นก็จะถึงถ้ำนาคานี่คุณผู้จัดการของผมชู2นิ้วขึ้นมาแล้วนะครับสู้ๆครับผม คุณลูกศรก็เริ่มที่จะมีรอยยิ้มที่สดใสมากขึ้นครับ จุดหมายปลายทางทำให้ทุกคนเริ่มมีความหวังนะครับ เดินทางกันต่อครับ ระยะทางอีกไม่ไกลประมาณ200เมตรได้ครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเห็นอีกก็คือนี่ครับระหว่างทางเดินของเราเนี่ย สังเกตดูนะครับนี่ จะมีเหมือนเกล็ดพญานาคแล้วสิ่งสำคัญที่นักท่องเที่ยวมาคือเช็คอินครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์แล้วนะใช่ไหมครับผู้จัดการ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
หายเหนื่อยครับ
โอ้โหจากที่เราเดินกันมาเกือบ2ชั่วโมงนะระยะทางประมาณ 1,400 เมตรเกือบกิโลครึ่งเนี่ยโอ้โหถือว่าหายเหนื่อยจริง
หายเหนื่อย
มันดูสั้นนะแต่ระหว่างทางคือแบบลำบากนะคะ
ระหว่างทาง มันอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าเป็นระยะทางจะมีจุดชมวิวให้ชมนะ
ใช่
อย่างที่ผม
ทำให้ดูนะ ดูวิวได้เลย แล้วนี่คือไฮไลท์ แต่มาที่นี่คืออย่าไปจับ อย่าไปแตะ อย่าไปขีด อย่าไปทำลายนะครับ อนุรักษ์ไว้แบบนี้ คนรุ่นหลังจะได้แบบมาดูกันต่อ แล้วก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนี่ยเป็น Unseen Thailand ให้ชาวโลกเมื่อโควิดหายไปเมื่อไหร่ ให้เขามาดูว่าประเทศไทยเนี่ยโคตรสวยครับผม โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราก็ผ่านจุดไฮไลท์แรกไปแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะไปที่ไหนครับพี่
ขวดน้ำมาใส่กระเป๋าพี่
พี่ครับต่อไปไปที่ไหนครับ
เจดีย์หลวงปู่วังครับ
ครับผม
เจดีย์หลวงปู่เสา
เจดีย์
ต่อไป
เราจะไปพบอะไรตรงจุดนั้นบ้างครับ
ก็เป็นเจดีย์หลวงปู่เสานะครับ เป็นที่ บรรจุฟันท่านนะครับ คือทันตธาตุหลวงปู่เสา
ครับผม
คือฟันท่านครับ บรรจุไว้
ครับผม
อยู่ข้างบนหน้าผานะครับเดี๋ยวพาไป แล้วก็เจดีย์หลวงปู่วังเป็นที่บรรจุอธิธาตุหลวงปู่วังครับ
ครับผม
อยู่ข้างบน
แล้วที่ผมเห็นในโซเชียลใช่ไหมจะเห็นหัวพญานาคที่เป็นหินใหญ่ๆที่ออกมาตรงหน้าผาอะไรเงี้ย
ตรงนั้นจะ ตรงนั้นจะอยู่หัวใหญ่ๆนะครับ
ครับผม
อยู่ถ้ำชัยมงคล
ถ้ำชัยมงคล
ถ้ำชัยมงคลมา นิดนึงตรงนั้นจะเป็นหัวใหญ่ที่สุด
คือวันนี้เราไม่ได้เห็นใช่ไหม
เห็นครับเห็น
เห็นเหมือนกันนะ
เห็นเหมือนกันเดี๋ยวพาไป
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยดีกว่า อาจจะพูดขาดหายๆนะ นิดนึงนิดนึงนิดนึงครับผม
ไป
อ่ะลุยกันต่อครับ นี่แหละ สวยงามจริงๆโอ้โหสุดยอดไปเจดีย์หลวงปู่วัง
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดไฮไลท์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือหัวนาคาที่ 1 อีก 100 เมตรเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราได้ไปกราบไหว้ขอพรหลวงปู่เสาแล้วก็หลวงปู่วังมา ซึ่งทางผ่านนะครับ เราต้องเดินผ่าน ถ้ำหลวงปู่วังนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ท่านปฏิบัติธรรมตรงนี้ไกด์แนะนำให้เรากราบไหว้ขอพรก่อนที่จะไปถึงหัวนาคาที่1นะครับผม
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะ เป็นไงบ้างกุ๊กกิ๊ก
พูดไม่ออก
ฮะ
สุดๆไปเลยจ้า
ปูเป้เป็นไง
ยอด
อ่ะถือว่าเราทุกคนทำภารกิจสำเร็จนะครับ
ประสบความสำเร็จ
ขึ้นมาถึงจุดสุดยอดของถ้ำนาคานะครับผม อุทยานแห่งชาติภูลังกา ถ้าใครจะมาก็อันดับแรกเลยนะ อย่า walk in เข้ามานะ คุณเข้าไม่ได้นะครับผม คุณต้องลงทะเบียนก่อน
ที่แอป
QQ นี่เข้าไปเลยนะฮะ อุทยานแห่งชาตินะครับ ลงแอป QQ แล้วก็ คุณก็จะรู้ว่าวันไหนเนี่ยคิวว่างบ้างเพราะวันหนึ่งเนี่ยเขาให้แค่350คนนะครับเวลาก็ 7:30 ถึงบ่าย 2เนี่ยคือรอบสุดท้ายอย่างเราเนี่ยบ่าย 2ต้องรีบขึ้นแล้วก็รีบลงให้ทันแสงด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมองทางไม่เห็นนั่นเองยังไงใครที่จะมาผมบอกได้เลยว่าไม่ยากครับผมบินมาลงสกลนครหรือว่านครพนมก็ได้แล้วก็ต่อรถตู้มาใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงก็มาถึงที่ถ้ำนาคาอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะคุณต้องไปที่จุดแรกก่อนก็คือปู่อือลือนะครับ ไหว้จุดแรกก่อนแล้วก็มาต่อด้วยที่ถ้ำนาคา แล้วก็จะมีไกด์พาขึ้นมานะครับ กลุ่มหนึ่งก็ประมาณ10คน12คน รองรับได้อยู่ แล้วคุณจะได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม ของถ้ำนาคา แล้วก็เห็น สิ่งที่คุณคิดว่า มันน่าเหลือเชื่อผมว่านะ ปูเป้ฝากหน่อย
ค่ะวันนี้นะคะก็มีความสุขมากๆตอนแรกก็คือแบบว่าโอ้โหสุดยอดทั้ง ขึ้นมาแบบว่าเหนื่อยมากๆยอมรับเลยว่าเหนื่อยจริงๆแต่ว่าพอขึ้นมาถึงจุดสูงสุดนะมีความสุขมากๆแล้วก็อิ่มเอมอิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านอย่างมีความสุขค่ะ
โอเค แล้วกรุ๊ปของเรานะก็มากันครบเลย พี่ฝากหน่อยครับ มาอุทยานแห่งชาติภูลังกาต้องทำยังไงบ้าง
ต้องทำการตามกติกาที่เจ้าหน้าที่ตั้งไว้นะครับ
ครับผม
ห้ามขูดห้ามขีดห้ามเขียนห้ามทิ้งขยะให้รักษาความสะอาดแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างต้นไม้ใบหญ้า
ครับผม
ห้ามเด็ดห้ามตัดครับโอเค
คือ ดูแต่ตามืออย่าต้องนะครับ
ดูแต่ตามือแต่ต้องนะครับโอเค
ของจะเสียจะได้เป็นอนุรักษ์ไว้ให้
ให้ดูนานๆให้คนรุ่นหลังได้ดูนานๆ
ใช่ นะโอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็พิชิต หัวนาคาที่1แล้วก็หัวนาคาที่3ไปแล้วนะเดี๋ยวขึ้นภาพเป็นรูปให้ดูแล้วกันเพราะว่าตอนที่หัวนาคาที่1เนี่ยไปถ่ายแสงอาจจะน้อยแล้วใช่ไหมปูเป้
ใช่เพราะว่า
เรามาค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะ
ใช่เราไปถึงจุดตรงนั้นค่อนข้างที่จะเย็นมากๆแล้วแล้วก็แสงเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ก็เลยทำให้มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นเป็นรูปให้
ขึ้นเป็นรูปภาพใช่ค่ะ
โอเควันนี้ก็สำเร็จยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ophaphoom Channel ด้วยนะฮะ
จ้า
แล้วเดี๋ยวติดตามต่อไปนะเรามาอยู่ที่ บึงกาฬเนี่ย3วันอาจจะมีคลิปอะไรหลังจากนี้ให้ทุกคนได้ชมอีกรับรองว่าสวยงามแน่นอนที่บึงกาฬแต่วันนี้ลาไปก่อนนะครับถ้ำนาคา นาคาต้องคำสาป อุทยานแห่งชาติภูลังกา